วันนี้มาบอกนิดนึงนะครับรถไฟฟ้าเรากําลังจะหมดแล้วนะครับเหลือไม่กี่คันแล้วนะถ้าใครยังหาอยู่นะครับเนต้าวีนะไปสายประหยัดประหยัดไม่ต้องดูแลเครื่องไม่ต้องดูแลน้ามันเกียร์น้ํามันเครื่องนะชาร์จไฟอย่างเดียวนะคันนี้เลยเนต้าวีนะครับเหลือไม่กี่คันแล้วนะถ้าใครสนใจนะอยากได้เนต้าวีนะครับรีบมาจองกันเลยนะครับผมจองแค่ศูนย์บาทพอนะและจัดไฟแนนซ์ได้นะครับผ่อนเริ่มต้นมาณ8,900ทั่านั้นนะถ้าใครสนใจนะครับ รีบมาเลยแล้วบอกเลยว่าข้างในนี่เดี๋ยวพาดูข้างในก่อนเผื่อใครยังไม่เคยเห็นนะครับข้างในนี่ดีไซน์สวยมากอ,าว,ากาอาวกาศอวกาศอย่างนี้เลยนะ มีคุยคอนโทรลเรียบร้อยแล้วมีจอให้ตัวนี้นั่งแล้วสตาร์ทได้เลยนะแบบว่าสะดวกสบายล็อกรถแล้วรถดับเลยอ่ะเออหมาะก,กับการใช้งานไปส่งลูกไปโรงเรียนหรือเช้าเย็นกลับไปทํางานในเมืองนะครับเพราะว่าประหยัดค่าน้ํามันไปหลายบาทเอาค่าน้ํามันมาผ่อนรถดีกว่าตัวนี้มีประกันชั้นหนึ่งให้แล้วมีที่ชาร์จแล้วก็มีวอลชาร์ตติดตั้งฟรีที่บ้านมีฝาครอบแบตกันน้ําฝาครอบเครื่องให้ถ้าใครสนใจนะครับต้องรีบแล้วนะเหลือไม่ถึง5คันแล้วนะครับเนต้าวีนะครับต้องรีบมาเลย